ฉีดขมับบวกหน้าส้มกี่วันนอนตะแคง กี่วันจะนอนตะแคงได้ ตายตายนี่นอนหงายมากี่วันแล้วเนี่ย <laughs> นอนได้ตะแคงไปเลย กลัวอะไรอ่ะ คืออ่าฟิลเลอร์นะ มันมันมันไม่ได้ขึ้นตัวง่ายนะคะ อืม จริงๆอ่าเพราะอะไรเพราะว่าเนื้อเยื่อของเราอ่ะ มันไม่ได้หลวมแบบ มันไม่ได้หลวมโพรกพรากนะ ให้นึกภาพเอาหมูสามชั้นดิบๆมา เอาเข็มจิ้มเข้าไป เอาเข็มทู่นะจิ้มเข้าไป แล้วก็สอดเข้าไป สอดในชั้นไขมันใช่ไหมแล้วฉีดยาตรึดฉีดฉีดเจลเข้าไป แล้ว เจลสมมติเจลเจลอยู่บริเวณนี้ เราฉีดเข้าไปชืดเราอยากจะนวดให้เจลที่อยู่เนี้ย เคลื่อนมาข้างๆตรงเนี้ย มันทำไม่ได้เลย อืมทำยาก มันอาจจะเคลื่อนได้ตามแนวเข็มได้นิดหน่อยนะคะ แต่แต่มันไม่สามารถที่จะตัวมันเองอะถ้าไม่มีการแหวกแหวกพื้นที่เอาไว้ให้มันอะมันไปไม่ได้นะ เพราะหนังคนเรามันเหนียว เรายังมีชีวิตเราไม่ได้เปื่อยขนาดที่มีวุ้นอะไรสักอย่างแล้วเรานอนบี้แล้วมันก็สามารถที่จะแหกหนังแล้วก็ไปตัวไหนก็ได้นะ เพราะนั้นไม่ต้องกังวลนอนตะแคงได้ยกเว้นนอนตะแคงแล้วมันเจ็บ เพราะว่าแบบโอ้แบบแบบรุนแรงเหลือเกินยังระบมอยู่อย่างเงี้ยก็โอเค แต่ว่าไอ้ที่ไม่ให้นอนเอ่อที่ที่คิดว่าจะนอนตะแคงไม่ได้เพราะกลัวฟิลเลอร์มันจะเคลื่อนเงี้ยไม่ต้องไปกลัว